มีของมาส่งอีกแล้วนะคะ จะเป็นของใครเนาะนะคะ รอลุ้นกันนะคะ
ของใครกล่องใหญ่นะ
ของลุงช่าง มาลุ้นกันนะคะ โอ้ย
เจ้าน่ะมาพลิกหน่อยเด้อ พลิกตัวเก่า
ของใครคะ
ของแอนหรือเปล่า อ๋อ คิดว่าจะลงมานี่
โอ้
โอ้ย อุตส่าห์ตั้งรอ
โอ้ เราก็พากันบิ้วอีกกันอยู่นี่
โอ้โห สุดท้ายเดินไปทางนู้นเฉยเลย อุตส่าห์ตั้งกล้องรอนะเนี่ย
เฉลยแล้วของปุ๊
ฐานะว่า
ได้ ได้ ได้
อ้าว
ยังไม่ใช่เจ้าของอีกเหรอ
ไม่ใช่ เหมือนนั้นนะย่า นั้นไหนจะรู้แล้ว
โอ้โห ลูบๆ คลำๆ ของเขาละ
อ๋อ ของน้อย
ของน้อย
โอ้
ของน้อย ไม่ใช่ของพี่
แล้วลูบๆ คลำๆ เรารู้เลย
รู้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปทำคลิปตอนเย็น
โอ้ มีอีก มีอีก โอ้ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาต่อเลยไป
โอ้
สองต่อเลย
อย่า เฮ้ย อ้าว มีอีก โอ้ ปูรับอีกสองต่อ
โอ้ รับ
อ้าว ฝนก็กำลังจะมานะคะ FC โอ้โห
ว่าจะไปนึ่งข้าวก็
อ่ะ มีของใครอีกนี่
ลุ้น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  มีของใครอีกเนาะ โอ้โห อันนี้นะ เป็นอะไรเอ่ย เอาละ รู้แล้ว
โอ้ รู้แล้วอีกแล้ว
จับจับคลำคลำก็รู้แล้ว โอ้โห
มีเซนส์
ฮะ
มีเซนส์
เออ มีเซนส์รู้เลย
โอ้ย อยู่ๆ อารมณ์เสียเมื่อเช้านี้ได้เงินคืนเฉยเนาะ
ของ นี่ แม่พี
แต่ค่อยกลับบ้านเราไม่รู้เรื่อง
เออ เฮ้ย จับดูก็รู้แล้ว
จับดูก็รู้แล้ว
อืม
เจ้าคือรู้ทันแท้
ลูบๆ คลำๆ ก็รู้แล้ว ลูบๆ คลำๆ ของเขาหมดเลย
ขาดสิได้กะบินมาคือนกเจ้า ขาดบ่ได้กะบินไปคือนกเขา
ฮะ
อ๋อ
240 บาท
โอ้โห โอ้โห ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง
กระเป๋าเบาหน่อย
อ้าว แปะ ทำไมสำรวจคักแท้ โอ้โห
สั่งแล้ว
กล้าท้าทาย เสียงฟ้าฮ้องนี่กล้าท้าทายแท้เนาะ เฮาน่ะเนาะ
ต้องบินเลยแม่เอ้ย บินแล้วนี่
เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ฝนกำลังจะมานะคะ ก็เลยมาตุ้มโฮมกันอยู่ที่ร้านเตี๋ยวนะคะ โอ้ ฟ้า
คำรามแล้วทีนี้นั่นแหละ
ฟ้าคำรามแล้ว
เนี่ย ตายทุกช็อต
โอ้โห โอ้โห
เออกระชี เออ นี่ที่เราดูไหน เดี๋ยวแม่ก็จะทำอันนั้นไปหม้อหนึ่ง
เอาเฮ้ยควายน้ำเมื่อแล้วเนาะ
เสร็จไหม
ฝนตกอีกแล้วนะคะ โอ้รถน้ำแข็งนะคะ น้องควาย ตัวอ้วนมิ่งเลย วันนี้เขาว่าฝนจะตกก็ตกจริงๆนะคะ เดินมาเจอเห็ด เห็ดอะไรเนาะนี่ กินได้หรือเปล่านี่ โอ้เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดละโงกหรือเปล่าเนาะ หรือว่าเห็ดผึ้ง โอ้ มันคือเห็ดอะไร FC เห็ดขี้ควายบ่ เห็ดขี้ควายหรือเห็ดอะไร อุ้ยนี่เจออีกแล้วดอกนึงนี่ โอ้ เจออีกแล้วดอกนึง โอ้โห นี่ไง เดี๋ยวหาอีก หาอีก หาอีก เดี๋ยวเอาไปถามนะคะว่า เห็ดอันนี้กินได้หรือเปล่านะคะ โอ้ยเนาะ ล่มก็ได้ ออกอีกไหม ถ้าเป็นเห็ดผึ้งนะ แม่ดาเอาไปแกงอร่อยอร่อยนะคะ FC เดี๋ยวเราไปดูเห็ดละโงกกันนะคะ ใครถอนกะเพรามาเนาะนี่แม่ดาจะเอาไปปลูกนี่ อุ้ย3ต้นเลยทีเดียว เขาถอนมาจากไหนเนาะนี่กะเพรานี่ เห็ดละโงกออกไหม เห็ดแดงออกไหม เห็ดผึ้งออกไหมนะคะ เราจะได้เอาไปแกงเนาะ นี่ได้แล้ว2ดอกแล้วก็ได้เห็ดขอนขาว เขาบอกว่าเห็ดอีเลิศหรือเปล่านะคะ ถ้ามันเป็นสีแดงๆน่ะ นี่ ถ้ามันเป็นสีแดงเขาว่าเห็ดอีเลิศนะ อุ้ยนี่ไงมันแห้งแล้วนี่ โอ้ยไม่มีเลย บ่มี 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 เห็ดเผาะก็ไม่ออกสักหน่วย เห็ดผึ้งก็ไม่มีสักดอก เมล็ดพันธุ์มันหล่นลงมาเนาะ พ่อฟื้นเอาออกแล้วนะคะ ขึ้นอีกนะคะ เยอะเลยเนาะ กำลังเขียวอยู่เลยนะคะ ส่วนหญ้าตรงนี้ก็ถอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาเม็ดดอกไม้มาหว่าน ความจริงไม่ได้หว่านแล้วนะ หว่านเสี้ยนฝรั่ง แต่ว่ามันไม่โตเนาะ มันไม่โต เดี๋ยวเอามาหว่านใหม่ เดี๋ยวไปดูช่างก่อนนะคะ เขารอนานหรือยังเนาะ แม่ครัวกำลังทำกับข้าวอยู่ ว่าจะกินข้าวเที่ยงว่าจะมาถอนหญ้าต่อนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ตกอีกแล้ว ฝนเอ้ย ตกดีแท้ ทาเหิงบ่อีโพ
นี่
ทาเหิงบ่ เขากำลังตำบักหุ่งอยู่
โอ้ ไม่ต้องจำเดี๋ยวเขาเมื่อละ
ฮะ
เขาเมื่อกินอยู่เฮือนละ
เมื่อกินอยู่เฮือนแล้ว โอ้
เพราะว่าสงสัยกูน้ามือแรงเขาจะไปกินเขาแรงเด้อเขาว่า เขาเลยเมื่อซะ นี่ยังคือได้อยู่
นายุ่งสิได พ่อแม่นลาเมื่อธุระบ่
เราไปธกส
อ๋อ ก็เลยมากินข้าว
ไปเซ็นธกสแล้วก็มาแล้ววะ
เออ เขาก็เลยว่า คิดว่า โอ้ย ถ้าโดนแล้วเมื่อกินข้าวเฮือนบ่ สะดอก
เราไปแล้วเราไปแล้วเลยมากินเงื่อนนี่แหละ
เออ
โอ้ยมาต้องหาดอกมันบ่ทันตัว
เออ ก็สร้างดอกอีโพก็ยังอยู่น่ะ อันลุงพันธุ์ก็ยังอยู่
สงสัยเขาลืมเลยละตัว
บ่ได้ลืม <laughs> โห สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นหินจริงๆนะนี่ ที่พ่อฟื้นเขาแกะสลักเอาบ่อันนี้นะหินนี่นะ
หินเขาก็ตัดแล้วเขาก็มาต่อแหละ
บ่แม่นพูดถึงว่าเขาตัด เป็นชิ้นเป็นชิ้นเอาบ่
เขาตัดเอา
มันเป็นหินใหญ่ๆแล้วเขาตัดเอาตัดเอาบ่ โอ้
ตัดแล้วก็มาต่อแหละ
บ่แม่นเนาะเขาเอาปูนก่อเอาน่ะบ่แม่นเนาะ
ว่า
หินที่เขาเฮ็ดเอา
เฮ็ดแล้วก็มาตัดแล้วเขาก็มาติดแหละ
หินแกะสลักนะคะ
เอาขึ้นแม่ตีเกียบละหันมันเจ็บตัว
ฮะ บ่แม่น
เอาขึ้นเทิงล่ะ
เขาตัดอันนี้นะ
แม่นเป็นแผ่นเอาขึ้นเทิงน่ะ
อ๋อ
วางไว้ละ
อ๋อ มันเป็นแผ่นแบบนี้บ่
แน่นึงเนี่ยแม่นเบิดน่ะ
โอ้ มันอันนั้นแล้วอันนี้นะ
มันเป็นหยัง เดี๋ยวเขาจะไปต่อกัน
อืม โอ้โห อันนี้ก็นอนรออยู่
นอนได้กินข้าวบ่นี่ก็ได้
นอนถ่ากินข้าวบ่
ตกอีหลีเนาะฝน
โอ้ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่าวนุเมื่อละบ่
ฮะ
บ่าวนุเมื่อละบ่
บ่ ไปพบ
อ๋อ ปูกระเบื้องแล้วก็ยาแนว แล้วก็น่าจะทำอ้อมๆมาเนาะ
โอ้
คุมไว้ก่อนนะคะ คุมองค์ท่านไว้ก่อนเพราะว่ามัน ตัดหินตัดเหล็กอะไรฝุ่นเยอะนะคะ สวยเนาะ นอนหลบฝน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝนก็ตกเนาะ
ลวกได้